อยู่ไหนจ้าเอ้ยนี่ไงทางนี้ โอ้แม่ง สวัสดีครับผมในเคโฮเคโฮครับเบสวัสดีกูไงชื่อชาเฮวันนี้เรามาอยู่กับเกม Yuki Onna กันอีกครั้งแล้วนะครับผมมันเป็นเกมผีที่ท้าทายผมมาก เพราะว่าเกมนี้เนี่ย save ไม่ได้ครับ ต้องเล่นรวดเดียวจบ ฉะนั้นการที่เราตายเนี่ยก็คือตายเลยต้องเริ่มใหม่หมดเลย เรามาดูกันซิว่ากี่ part นะครับถึงจะจบ โอเคครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปลุยพร้อมๆกันเลย Let's go motherfucker กลับมาที่ภูเขาหิมะอีกครั้งแล้วนะครับผมที่นี่แหละ สถานที่แห่งนี้ ที่ฉันจะสามารถพาพวกเขากลับมาได้ ผมว่าตัวละครเราน่าจะเป็นใครสักคนนะครับที่ feel แบบทีมกู้ภัยหรือเปล่า ที่มาช่วยเหลือคนที่หายไปนะครับ เพราะว่าน่าจะมีหลายคนครับติดอยู่บนภูเขานี้ และเขาก็ได้มาเจอคนเหล่านั้นที่บ้านหรือรีสอร์ทหลังหนึ่งนะครับ โอเค เดินไปเรื่อยๆครับ ตามเส้นทาง เจอแล้วครับผม นี่แหละครับ ผมว่ามันเป็นเหมือนบ้านเหมือนรีสอร์ทกลางภูเขาโอ้แล้วเราก็เข้าประตูนี้ไป มาแล้วครับ หยิบไฟฉายมาก่อนเลย ไอตัวนี้เคยอ่านไปแล้วนะครับ เราเก็บไว้เพื่อให้ข้อความมันเปลี่ยนเนาะโอเค มาถึงก็มีเสียงเลย ผมว่าวิ่งเลยแล้วกัน เราไปไวเพราะว่าเรามีเทคนิคเฉพาะ เทคนิคลับ นี่ห้องที่ไอโชจิอยู่ คุยกับมันก่อนฮะ โอเค มันก็จะให้เราตามหาแผ่นเกมของมัน มันบอกว่ามันเอาเครื่องคอนโซลมาด้วย พกมาทำไมกูอยากรู้ พกมาเพื่อแบบจะเอามาเล่นเกมบนเขานี้ สรุปมึงจะมาเปลี่ยนบรรยากาศการนอนหรือว่ามึงจะมาเล่นเกมวะเนี่ย feel เหมือนเราตอนเด็กๆเลยที่แบบเวลาไปเที่ยวไหนกับที่บ้านแล้วแบบมีเครื่องเกมอะไรก็พกไปด้วย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เล่นตรงนี้นะครับ มีตุ๊กตาไม่รู้ใช้ทำอะไรเนี่ยฮะ โอเค ตรงนี้เป็นแหล่งออนเซ็นนะ เราสามารถตักน้ำพุออนเซ็นมาได้ แต่ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร แล้วก็มี Energy Drink นะครับ มันจะมีหลอด stamina นะ แต่ทุกคนจะไม่เห็นเพราะว่าตัวผมเนี่ยจะบังไว้ โอเค เดี๋ยวเราทิ้งของที่คิดว่ายังไม่ได้ใช้ก่อน อ่ะสองอย่างเนี้ยเราไม่รู้ว่าต้องไปใช้ทำอะไร อ้าว เผลอกินไปละ ห้องนี้มีอะไร นี่ อ๋อ Rusty Remove เอาไว้ทำความสะอาดกุญแจครับ ส่วนห้องนี้มีเลื่อย โอเคสองอย่างนี้เรารู้แล้วว่าทำอะไรได้ เนี่ยเจอละ rusty key เอาเต็มอีก ไว้ตรงไหนดีวะ ผมว่าไว้ห้องเดิมนั่นแหละไป ห้องเดิม เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยใจเอ๋เลยยืนรอกูอยู่เลย โอ้โหเกมนี้มันมีทริคครับแอบต่อหน้าได้นะฮะขอแค่มีโอ่งก็จูงมันได้แล้ว ห้องนี้ก็เดี๋ยวต้องเข้ามาอีก ทำความสะอาดกุญแจ โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ เอาอันเนี้ยไปเปิดได้แต่ก็เฮ้ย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  โอ้โหมันทิ้งขี้ไว้ตรงนี้แสดงว่ามันไปห้องนู้นเจ้างูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อสด โยกไปก็โยกมา แม่งูเอ๋ยอยู่ไหนจ้าเอ้ยนี่ไงทางนี้ โอ้แม่ง กูจะเดินไปทางไหนก็ไม่ได้โอ้ย โอ้ยโอ้ย ตูดเกือบบานเราจะสู้มันยังไงวะเนี่ย เฮ้ยมันมา แอบก่อนเฮีย ถ้าเกิดเราทำไงมันจะรู้ป่ะ มันจะได้ยินเสียงไหม ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงอะมันได้ยินนะ อยู่ปะจ๊ะ ปิดประตูก่อน โอ้ โอ้ โอ้โอเค เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ <gasps> แอบก่อน เฮ้ยอย่ามาทางนี้นะมึง ไปทางอื่นเลย ไปให้ไกล เฮ้ยนี่ไง อะไรเนี่ย Do I hear something from it อ๋อ เอาอันนั้นมาขุดได้ มันเข้าไปในห้องนี้ครับ อีแพะมึงอย่าร้องสิ แจ้งเตือนมันเหรอ เอาพลั่วมาขุดได้ เก็บนี่ด้วยโอ้โหกระเป๋าเต็ม เฮ้ยเดี๋ยวมันมา แอบก่อนแอบก่อนหน้าเขย่าคือมันมามันอยู่ในบ้านเนี่ย จะออกมายัง โอ้ยออกมาแล้วจะเดินไปทางไหน อย่ามาทางนี้ไอ้สัตว์ เชี่ยมันมา เดินวนรอบบ้านเหรอ เฮ้ยไม่มาว่ะ ใช่ไหม ไม่มาเว้ย โอเคมันไปแล้ว เดินเป็นแบบแพทเทิร์นเดินกลับแล้วโอ้ ไม่ได้แดกมึงจะร้องทำไมเดี๋ยวเอาพวกฟาดปากแม่ง บอกเจ้านายมึงเหรอ โอเคขุดขุดขุดครับขุด มันต้องมีอะไรอยู่ตรงนี้แน่ๆ เฮ้ยอะไรอะไอคริสตัล ทำไมทำอะไรไม่ได้อ๋อนี่ไง มีไอ้นี่อยู่ครับ ถังแก๊สเหรอ หรือว่าถังดับเพลิง น่าจะต้องเอาอะไรร้อนๆมาเท หรือว่าน้ำออนเซ็น ใช่ปะ เป็นไม่ได้ครับ โอเคที่ขุดเหมืองเดี๋ยวเรามันกลับมาอีกแล้ว มันจะมาอะไรบ่อยๆวะเนี่ย โอ้กูละเชื่อเลย โอ้ยมึงอย่าโอ้ย ไม่ใช่ว่ามึงเดินไปแล้วเหรอ ไม่ใช่ว่ามึงเดินไปแล้วเหรอกูถามจริง มึงไปแล้วมึงยังกลับมาอีกเหรอมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมันเดินวนโซนนี้เลย โอ้โห killer คุมโซน โอ้ เปิด ไขเลยครับ มันอยู่บ้านพักตากอากาศ ด้านนอก โอเคเฮ้ยนี่ไงห้องใส่ฟิว โอเคห้องนี้มันจะไม่มีอะไรนะ โอเค ไปนี่เลยน้ำร้อนออนเซ็นผมว่ามันใช้ได้2รอบนะเอาน้ำร้อนไปเทน้ำแข็ง แน่นอนละลายชัวร์ป้าบ นี่ไง อะไรวะถังอะไรอะ ถังแก๊สเหรอเอาไปให้แพะแดกได้ไหม <laughs> ไม่น่าจะได้ โอเคแล้วทีนี้เราก็ต้องใช้ ตัวนี้ เดี๋ยวเจ็บ มันมีเบ็ดตกปลาอีกตรงนี้นะครับแต่แบบ เรายังไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไร น่าจะต้องมีคันเบ็ดก่อนก็คือต้องเกาก่อนเป็นอันดับแรกคนละคันเบ็ด เอากระเป๋าเต็มอีกทิ้งนี่ก่อนฟึบใส่ ฟึบ แล้วก็เลือกครับว่า เราควรจะ เก็บอะไร มันเต็มได้ไงวะ โอเค Energy Drink ทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน มาเอาฟิล Energy Drink นี่เอาไว้วิ่งนะ ซึ่งจริงๆมันก็จำเป็นเว้ยแต่แบบมันทำให้เปลืองช่องอย่างแรงกล้า เราได้ฟิลแล้ว มึงอย่าดักนะสัตว์ อยู่ไหน พ่องตายสัตว์ โอ้โหโอ้โหรี stamina รี stamina ปิดดอปิดดอ อย่าเพิ่งมาเลยมึง มันใกล้มาแล้วแหละ ไม่อยากสะดุ้งอ่ะ ผมไม่อยากสะดุ้งครับ เฮ้ยนี่ก็ตุ๊กตาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย มันคงไม่เข้ามาหรอก จริงๆมันคงไม่เข้า มาเปิดตรงนี้เหมือนไม่ได้แหละเฮ้ยตุ๊กตา แจ้งจุดอีกแล้วคุณใส่ฟิวก่อน โอเคใส่ฟิว เรียบร้อยแล้วต้องหาคันโยก2อันหรือว่าต้องมาทำอะไรกับห้องนี้ ตอนนั้นเหมือนเราต้องเอาอะไรไปจี่ความร้อนนะ ใส่น้ำมันเฮ้ยได้ I smell gasoline อ๋อนี่ถังน้ำมัน เอาไปใส่นี่เลยไหมให้มันระเบิดตุ้มกูตายแล้วกูไม่ต้องเล่นอีกเลย โอ้โหเฮียแม่งดัก ไม่ไป รู้สึกมันไปทางอื่นได้แต่มันก็ดัก2ทางกูว่า ถูกไหม ยังไงก็ต้องโดนลูกตา หรือว่าย่อได้วะ เฮ้ยอาจจะย่อได้โอ้โหย่อแม่งวิ่งเร็วกว่าอีก <laughs> เคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสง เราจะไม่ลุกเด็ดขาดลุกก็ได้ ไอสัตว์แอบแม่งตรงนี้โอเค อัดหน้าแม่ง รอด easy โอ้ยแบบ มีไหม ชั้นบนจำได้ว่ามีของอยู่นะ มีคันโยกอยู่ ต้องเจอให้ได้ เอาไม่มีเหรอ ไอ้นี่ไง ได้มาแล้วครับคันโยก1อัน คันโยกอันที่1นี่ครับสีเหลืองต่อไปก็ต้องเป็นสีนี้ โยกไว้ก่อนเลย ออกไปจะเจอดีไหมเนี่ยเฮ้ยนี่ไง ห้องนี้ ลองเอาออนเซนเทลงไปไม่ได้วะน้ำมันน่ะ น้ำมันก็ไม่ได้หรือว่าใช้เบ็ดตกปลา หรือเปล่าวะ เพื่อเอาไปเขี่ยๆในท่อ ลองดู นี่ห้องนี้ ใช้ไอ้นี่ป่ะคันเบ็ด เฮ้ยได้จริงด้วยโอ้โหจีเนียสว่ะ ก็คือแหย่คันเบ็ดไปเกี่ยวของที่อยู่ในท่อระบายน้ำ อ่างซิงค์มีของอยู่ครับอุ้ย เหรียญ100 เยน เอาไว้ทำส้นตึกอะไรวะเนี่ย โอเค อ๋อเอาไว้ทำให้ Yuki Onna มันเขินหยอดไง คนละหยอด โอ้ย เฮ้ยหรือว่าเอาเหรียญหมุน ได้ปะ เฮ้ยเหรียญมันต้องไขน็อตได้ดิ โอ้โหคุณไม่เคยทำเหรอ คุณนี่มันโง่จริงๆเอาไป นี่เอาเหรียญไปหยอดตู้เกมไงโอ้ไม่ให้เอาไม่เอาอีก ให้เหรียญกูไปทำอะไร ไอสัตว์ไอเทมแต่ละอย่างมึงนี่ มาแล้วมาแล้ว ไอ้รู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงวะไอสัตว์รู้ได้ไงรู้ได้ไง เกินไปเกินไปคุณอะเกินไปเฮ้ย นั่นไงกูโดนแล้วอีเวง กูเหยียบติดกับดักตอนจุกมึง โดนไปหนึ่งดอก เฮ้ยเชี่ยมันแจ้ง ลูกตามันแจ้งเตือนแล้วโอ้โห ขึ้นมาถึงเจอเลย เฮ้ยมีทางไปเหรอ เฮ้ยมีได้ไงวะชั้นบนน่ะ อ๋อเราไปปลดล็อกอ๋อคันโยกประตูสีเหลือง โอเคกูเก็ตแล้วแอบก่อนแล้วกัน อ๋อถ้าเกิดคันโยกโยกลงมาจะเปิดประตูทีนี้เราก็ต้องหาสีม่วงครับ นี่อะไรเนี่ยกาชาปองอ๋อหยอดเหรียญ เฮ้ยได้ med kit เอาไว้ heal yes sir ดูเลือดเรายัง healthy ปกติดี โอ้โหแม่ง มึงมีทุกอย่างเลยเนาะ แม่งรีสอร์ทมึงเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเหยียบเลย แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรให้ฉันเลย เฮ้ยห้องอะไรวะเนี่ยเฮ้ยห้องบูชาตุ๊กตา เฮ้ยต้องเอาตุ๊กตามาวางตรงนี้นี่เอง เฮ้ยมีแก๊สโซลีนโอ้ ตุ๊กตาเรียงเป็นตับโอเครู้แล้วว่าต้องทำไง นั้นเอาแก๊สวางไว้นี่อันนี้แบตเตอรี่ เฮ้ยเอาไปด้วย ส่วนอันนี้ไม่รู้ทำอะไรวางไว้ก่อน med kit เอาไว้ heal med kit ผมว่ายังไม่ต้อง heal เอาวางไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องมาเอาแบตเตอรี่ ตุ๊กตา โอเคไป ยังไม่ต้องสำรวจเอามาใส่ก่อน ก็คือเราต้องเอาที่ขันน็อตครับ แล้วก็ เอาตุ๊กตาทั้งหมดเลย เราเจอ2ตัวด้วยกันนะเท่าที่จำได้ ทำกลวยเยอะ ใส่แบตเตอรี่เลย เอ้าเชี่ยโอ้โหแม่งขี้เปียกของ Yuki Onna แม่งมาเกิดตรงนี้ โอเคใส่ไปทีนี้เราก็ไปเปิดประตูด้านล่าง ได้แน่ๆแต่ทุกครั้งที่เปิดประตูมันเสียวทุกคน มันเสียวมันเข้าข้างหลังเฮ้ย เหยียบไว้ก่อน เฮ้ยมันมาพอดี มาทางไหน จากทางไหน ทางไหนล่ะครับ ทางไหนล่ะ อุ้ยลูกตา มีตาหามีแววไหมโอเค เอาเลยตอนนี้แหละ และเสียงมันก็ดังเหลือเกิน เสียวมันมาด้านหลังครับทุกคนช่วยผมด้วย มันมาแล้วครับ ไอสัตว์มันมาแล้วครับ เฮ้ยตรงนี้มีที่แอบโอเค เฮ้ยเนี่ยแผ่นไม้เอาไปเผาไฟแน่นอน ดูจากรูปเกม อันนี้มีอะไรไหม เฮ้ยอะไรอะตุ๊กตาวูดู วูดูเผาไฟปะ วูดูก็เหมือนเผาไฟเหมือนกันน่ะ เพราะตามพิธีตุ๊กตาวูดูเนี่ยมันจะต้องทำมาเป็นคนคนหนึ่งอะครับแล้วแบบถ้าเกิดเราเอาตุ๊กตาวูดูไปเผาไฟอะคนนั้นก็จะเจ็บปวดโอเคมันไปละ แล้วไม้นี่เอาไว้ทำอะไรวะเผาเหมือนกันเหรอเก็บได้ไหมเฮ้ยเก็บได้ โอเค เอาไปเผาไฟ โอเค ไฟน่าอยู่ซ้ายมือปะไม่ใช่อีก ก็ใกล้แหละไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ่ะ อึ๊บแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยไอ้ยะ อย่างนี้ก็ได้แหละ แอบส่งใจให้นิดๆแต่ดูอุ๊ย มันแจ้งเตือน พ่องตาย มันมาแน่ไอสัตว์ มาแน่อุ้ย ว้า ขี้เปียกขี้เปียกของคุณ ขี้เปียกของคุณขี้เปียกของคุณโอ้ยอย่าไปเหยียบขี้เปียกมันนะทีนี้มันยิ่งห่วงขี้เปียกของมันอยู่ <sighs> ออก ขี้เปียกเหยียบไว้ก่อน โอเคสแต็กขี้เปียก โนแบตเตอรี่แล้ว ต้องไปห้องนั้นน่ะ มันเดินอยู่ ไปห้องครัวครับเอาไปเผาไฟเลย ฟึบฮ่าได้มาเป็นกุญแจเหรอ เอาไปไขตรงไหนวะเนี่ย แล้วไม้เนี่ยเอาไปทำอะไร ไม่รู้นะครับว่า แผ่นไม้นี่เอาไปทำอะไรได้เฮ้ยหรือว่าตุ๊กตาวูดูเอาไปไขช่วยเด็ก หรือเปล่าลองดู ต้องลองครับไม่ลองไม่รู้ มา ผมว่าต้องได้ว่ะ เฮ้ยอันนี้มีห้องยังไม่เคยเปิดนี่ไงในที่สุดทุกอย่างก็ลงตัวครอบครัวของคุณเป็นครอบครัวที่ใจดีมากเราจะต้องอยู่ด้วยกันได้อย่างดีในอนาคตแน่นอนงานแต่งงานใกล้เข้ามาแล้วฉันตั้งตารอมันมากเลยวันที่ฉันจะได้สวมแหวนแต่งงานฉันหวังว่าทุกคนที่มาที่งานแต่งงานของเราจะรู้สึก enjoy กับมันนะฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้อยู่กับคุณโอเค ความฝันของหญิงสาว สาวได้สาวเอานะจ๊ะ โอเคลองไขเลยอ้าวไม่ได้ จบเลยกู มึงอย่าเพิ่งมาล่ะ โอ้มาอีกแล้วไอ้เหี้ย ห้องเตยสัตว์ เดินผ่านแม่งอะยืนแทบจูบอะ ทีนี้ก็ถือว่าสบายแล้วตุ๊กตาอยู่นี่ ไปครับ ตุ๊กตาจ๋า ขอสักทีจะไม่ลืมพระคุณ โอเคได้หนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ห้องกลางป่ะ ใช่ห้องกลาง กลางไหนวะเนี่ย โอ้โห เขย่าอะไรเนี่ย โอ้แจ้งเตือนอีกเอ้ยโอ้โห ตรงหน้าเลยเหรอจ๊ะน้องสาวเกินไปเกินไปกูบอกเลย โอ้โหไม่ปล่อยกูอีกนี่หรือเปล่าอุ้ย นี่ตุ๊กตา ได้แล้วเว้ย ไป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  มีทั้งสองสี แดงน้ำเงินอุ้ย แจ้งเตือนสัตว์ มันแจ้งเตือนมันแจ้งเตือน ดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตของฉันก็ยังทน อุ้ย มันจะตามขึ้นมาด้านบนเหรอ อย่านะเขย่าอะไร ไอเสืออย่ามา ถ้าไม่อยากเจ็บจิ๋มอย่าเดินตามพี่ ห้องนี้อุ้ยมีลูกตาอยู่ด้านบน โอเคเอาตุ๊กตามาวางครับ ต้องการ3ตัว เฮ้ยหลายตัวเลยด้วยซ้ำโอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับครั้งหน้าผมก็จะต้องมาเล่นใหม่ให้เพื่อนๆดูแต่ครั้งนี้ถือว่าเราปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างได้เยอะแล้วก็คือฉลาดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับมันจะเหนื่อยเอานะครั้งหน้ามันก็จะได้เล่นได้เร็วขึ้นใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย